เนื้อกระเทียมพริกไทยเนี่ยขึ้นชื่อมากเลยนะครับ ของกรมพลาธิการทหารบกเนี่ยนานๆถึงจะออกมาทีนะครับพี่บัณฑิต ถ้าเราไม่อุ่นเนี่ยมันจะขึ้นไขนิดๆนะแต่ถ้าจริงๆแล้วถ้าไม่ได้กังวลอะไรเนี่ย
ครับผม ก็ทานได้เลย
ก็ทานได้เลยนะครับอ่าพี่เทได้เลยครับอ่าเทใส่เลยนะครับครับ
ครับ เทเทเลยนะนี่ครับเนื้อจะเป็นก้อนๆลักษณะนี้
เห็นไหมครับ เนื้อจะเป็นก้อนๆ อันนี้คือเมนูแบบน้องในแนวหน้าวันนั้นผมไปช่องบกเขาเอามาให้ผมดู
เป็นเนื้อวัวนะฮะเป็นเนื้อวัวที่เนื้อที่เลี้ยงแบบได้คุณภาพอะพูดง่ายนะ
มา ครับเป็นเนื้อวัว ครับ
เลี้ยงตามสุขลักษณะเลยครับ
ครับ
การจะเอาอะไรมาทำอาหารให้ ทำอาหารทำเมนูต่างๆมาให้ทหารทานเนี่ยหน้าแนวแนวหน้าเนี่ยจะต้องคำนึงถึงคุณภาพ
คุณภาพ
นะคำนึงถึงและปริมาณด้วยคุณภาพด้วยว่าต้องสะอาดถูกถูกสุขอนามัยด้วย
ครับ ลองดูครับนี่นี่คือเนื้อเป็นก้อนเลยนะครับเนื้อก้อนแน่นๆเลยนะครับ นี่อยู่ในเนื้อกระเทียมพริกไทย
อร่อยครับผมผมเคยสมัยผมเป็นทหารดัวที่ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ในแนวชายแดน
อ่าอร่อย ครับ
ถือว่าอร่อยมากเป็นเนื้อที่แบบอือหือ
เมนูท็อปฮิต
ท็อปฮิตเลยฮะท็อปฮิตแล้วถ้าเรามีใบกะเพรามาผัดใส่ก็โอ้โหนะฮะครับสุดยอดเลยผัดกะเพราเลยครับ
อ่า โอ้โห แล้ว ทหารไทยเนี่ยรู้จักประยุกต์ด้วยเขาเอาอันนี้ไปทำอย่างที่พี่บัณฑิตบอกสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะ
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับแล้วหรือหรือถ้าเราอยากให้อาหารมันอยากให้ปริมาณมันเยอะขึ้นเพื่อทหารเราจะได้ทานกันเยอะๆก็ใส่ผักใส่อะไรเอามาต้มมาแกง
ใส่ผักเข้าไป ครับ
ต้มยำก็ได้ครับต้มยำแล้วมาผัดก็ได้แล้วแต่คือทำให้มันเยอะขึ้นมันให้ให้มันสามารถทานได้ทั่วถึงอย่างอาหารเราน้อยใช่ไหมล่ะ
อืม ครับ
เรามีกระป๋องสองกระป๋องเนี่ยทหารสิบสองคนน่ะ
อืม
ตอนบางครั้งเราก็ต้องทำประกอบอาหารทานเองบางครั้งที่
ครับ
เวลามันเกิดสงบขึ้นมานะ
ครับ
เราต้องก่อไฟหุงข้าวทำอาหารแล้วก็ต้องทำไงจะอิ่มกันก็ต้องหาผักหาผักมาใส่นะก็ก็มันจะได้อิ่มกันนะนะ
อืม ครับเนื้อแน่นมากเลยนะครับ เนื้อเป็นชิ้นเลยนะครับเนี่ย
บอกอร่อย
อร่อยครับ
อร่อยฮะ
ดูความแน่นของเนื้อครับไม่เละนะครับ
อืม ไม่เละ
ฮะไม่ใช่เป็นเนื้อแบบเละๆเละๆนะครับ
แล้วเขารักษาคุณภาพแบบนี้มานะเมื่อสามสิบกว่าปีก่อน
อืม ใช่
รสชาติก็อย่างนี้เดี๋ยวยังไม่เปลี่ยนแปลงเลยยังเหมือนเดิมเลยฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าน่าจะหลายสิบปีเลยนะครับเนื้อกระป๋องเนี่ยตั้งแต่รุ่นพี่บัณฑิตมาก่อนรุ่นพี่บัณฑิตก็มีใช่ไหมครับ
มีมีฮะก่อนรุ่นผมก็มีนี่อร่อยมากเลยไม่ใช่ว่าผมมันนั่นนะผมอืมสุดยอดเลยครับ
ฮะ
นี่ผมเอาให้อีกเนี่ยเอาไปมาอิ่มเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> อร่อยมากเลยนะรสชาติไม่ไม่มีหนีเลยก็แปลกเหมือนกันเนาะ
ฮะ
สามสิบสี่สิบปีไม่เปลี่ยนเลยเลยรสชาติยังเหมือนเดิมเลยนะอืม
ครับและที่สำคัญคือไอ้ตัวไข่อ่ะ
อืม
พอเราเอาลงมาแล้วเนี่ยแล้วมาเจอข้าวอุ่นเนี่ยไข่หายหมดเลย
ครับหายหายหมดเลย
หายหมดเลยนะครับแล้วอร่อยแล้วมันก็เลยทำให้ อาหารเซตเนี่ยนะครับเราสามารถทานได้ตลอด คือมันไม่เบื่ออันนี้จะเห็นเนื้อ
เนื้อเป็นก้อนเลย
เนื้อเป็นก้อนเลยนะครับเห็นไหมครับ
เนื้อเป็นเนื้อที่มีคุณภาพด้วยนะ
แน่นเลยนะครับ
แน่นเลยนั่นแหละ
ครับ อ่า
อร่อยด้วยครับ
บัณฑิตต่ออีกสักคำไหมครับ
ครับได้ครับผม รับรองมาตรฐานโดยทหารพรานบัณฑิตนะท่านผู้การด้วย <laughs> มาสุดยอดจริงนะ
<laughs>